อ่ะเราต่อนะคะ เข้าสู่ EP 3 แล้วนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ก็ไปดู EP 1 กับ 2 ก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ต่อที่ EP 3 นะคะ ทีนี้ว่าพอเนื้อหาที่ฟังมานะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากฟังเนื้อหาเนี่ย เดี๋ยวจะทิ้งไว้ที่ด้านล่าง description นะคะ ในคลิป EP 3 นี้ก็แล้วกันนะคะ เรื่องย่อๆเนี่ยก็คือเหมือนประมาณว่า ตัวพ่อแม่เนี่ย หรือการตั้งหัวข้อก็ตามเหมือนประมาณว่า ลูกอายุ 30 ทำไมไม่ทำงานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ส่วนในเรื่องของ จริงๆแล้วอะคือมันก็คือใช้เหมือนกันเนาะ ในเรื่องของที่ว่า คนมองกันว่า เป็น narcissist หรืออะไรก็ตาม หรือไม่เป็นเนี่ย ที่ว่าเกาะแฟนกิน แบบว่าแต่งปุ๊บก็คือแฟนทำงานคนเดียวเลย มีลูกไม่มีลูกก็ตาม ตั้งแต่อายุ 20 จนถึงอายุ 70 เลย อันเนี้ย ถาม อันนี้คือถามเฉยๆนะ มีความรู้สึกว่ามันไม่หนักกว่าหรอ คือ อย่างที่พูดไปคลิปที่2อะค่ะ สามีภรรยาหรืออะไรเงี้ย คู่รักคู่แท้ที่ไม่ใช่คู่กรรมเนี่ย คู่บุญเนี่ย เขาต้องการเห็นอีกคนนึงแบบเป็น the best version อยู่แล้วถูกไหม ต่างคนต่างรดน้ำต่างคนต่างพรวนดิน ไม่ใช่ต่างคนต่างมาสร้างเงื่อนไข ยิ่งเด็กที่โตมาแบบว่าพ่อแม่เป็น narcissist มีเงื่อนไขอย่างเงี้ย ในการจะให้อะไรอย่างเงี้ย narcissist นะคะ เวลาให้อะไรไปเนี่ย คือหวังผลตอบแทนหมด แล้วเขาไม่เข้าใจนะ อาจจะเข้าใจ แต่ทำเป็นไม่เข้าใจได้นะคะ ว่าประมาณว่า คนอื่นก็คงต้องเหมือนฉันน่ะ ก็คือมันเป็นไปไม่ได้หรอก ฉันไม่เชื่อหรอกว่าพ่อแม่ทุกคนไม่ได้เลี้ยงลูกมาเพื่อที่จะ มีเงื่อนไขในการที่จะมาใช้ในทีหลังหรืออะไรเงี้ย มันมีค่ะ คือคนมันก็มีหลายแบบ narcissist มองได้แค่ขาวกับดำ ดีกับเลว แล้วก็มองว่าทุกคนจะเหมือนตัวเอง จะต้องเหมือนตัวเอง คิดเหมือนตัวเอง เป็นคนแบบตัวเอง แต่ในความจริงแล้วมันไม่ใช่นะ ความจริงแล้วคือพ่อแม่หรือคนดีๆปกติเนี่ย คนที่ไม่ได้เป็น narcissist เห็นแก่ตัวเนี่ย เขาก็เลี้ยงลูกด้วยอย่างที่บอกไป เลี้ยงลูกด้วยความ healthy relationship อะเนาะ ทีนี้ที่เราคุยกันเมื่อกี้ที่คุยถึงประเด็นที่ว่าเรื่องย่อในคลิปนะคะ ถ้าเกิดเผื่อใครไม่ได้เข้าไปดูเนาะ เรื่องย่อในคลิปเนี่ยก็คือ มันก็มีโควิดมา 3-4 ปีอะนะคะ ทีนี้น่าจะมีหลายบ้านแหละมีปัญหาเรื่องเนี้ย แล้วก็มีคิดว่าเป็นปัญหา แต่ความจริงมันก็ไม่ใช่นะคะ อ่ะ อย่างที่ได้เกริ่นไปคลิป1คลิป2นะคะ ก็คือพอว่าลูกเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ย ก็เคยลองพยายามที่จะวาดรูปออกแบบ แล้วก็มีความพยายามอยากจะเปิดร้านชำ หรือว่ามีไอเดียนู่นนี่นั่นที่จะลองไปทำงานมา แล้วก็เขาก็รู้ตัวว่าปัญหาของเขาเนี่ย ที่ต้องแก้เนี่ยก็คือเหมือนเขารู้สึกว่าเขาไม่มี self-esteem หรือว่าไม่มั่นใจในตัวเองใช่ไหมคะ พูดสั้นๆได้ง่ายๆเลยก็คือ มัน fail ตั้งแต่ถ้าสำหรับเคสประมาณนี้เนี่ยพ่อแม่ก็มีความเป็น narcissist อยู่นะทรงเนี่ยคือใช่เลยก็คือ ทำลายที่แก่นจิตใจของลูกทำลายที่ความเชื่อมั่นในตัวเอง ศัตรูหรือใครหรือคนที่เหมือนเป็นเพื่อนเนี่ยแล้วมีกัด มันมีหลายแบบนะการทำร้ายมีตั้งแต่พูดคำหยาบดูถูกมีตั้งแต่ทำร้ายร่างกาย มีตั้งแต่มีเนี่ยอันนี้คือหลักๆเลยของศัตรูแล้วก็มีถัดๆมาอีกก็จะเป็นการทำ silent treatment หรือว่าการทำเมินการแบบว่าเลือกลูกรักลูกชังและทำกับอีกคนนึงโดยที่มันไม่ได้ make sense อะบางทีก็ทำยาวๆเลยยังไงก็ได้ฉันต้องได้ผลประโยชน์จากการที่คุณเป็นคนธรรมดาแล้วคุณอะเป็นคนธรรมดาเนี่ยคนธรรมดาเนี่ย อยากจะแบบเอ้ยมีสามีภรรยามีพ่อมีแม่เอ้ย silent treatment เฮ้ยเงียบใส่แบบทั้งที่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะอาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้อาหารเชิงลบเชิงบวกจากเรา หรือว่าได้ไม่เพียงพอหรือว่าดูเรา strong ไปหรือว่าดูเรามีความ self-esteem ในตัวมี boundary มีอะไรเงี้ย narcissist จะชอบแบบว่า ล้ำเส้นคนอื่นตลอดเวลาจนถึงที่สุดเหมือนสงครามนาซีอะ ที่ว่า ทำกับคนอื่นได้ไม่มีปราณีจนถึงที่สุดอะไรเงี้ย หาความชอบธรรมมาในการทำผิดการละเมิดคนอื่น แล้วทีนี้พอด้วยว่าด้วยเหตุผลเนี้ยใช่ไหมที่ได้อธิบายไป ก็ทำให้ลูกเนี่ย พอคนคนนึงเนี่ย ไม่ต้องไปถึงขั้นว่าโตมากับพ่อแม่30ปีเป็นพ่อแม่เป็น narcissist นะกับ enabler นะ เอาแค่ว่าเจอใน Nimo TV ไทยอ่ะใน Narcissist Community 4 ปีคนที่เคยเข้าออกเราก็เห็นเหตุการณ์ก็น่าจะรู้ว่าเป็นยังไง ว่ามันร้ายแรงรุนแรงหยาบคายบูลลี่ขู่ฆ่าขนาดไหนใช่ไหมที่ยังไม่โดนตำรวจจับอยู่ตอนนี้ แล้วว่าหรือไม่ต้องนั่นก็ได้คุณลองนึกถึงลูกหลานคุณหรือตัวคุณตอนที่แบบโดนบูลลี่ ที่โรงเรียนนู่นนี่นั่นคุณตัวเจ้าตัวเหยื่อคุณรู้สึกยังไง คุณแบบรู้สึกบาดเจ็บทางจิตใจรู้สึกแบบมันมีผลกระทบมันมีผลแบบที่จาก เดี๋ยวขออนุญาตยกตัวอย่าง เล็กๆน้อยๆแล้วกันเนาะก็มีคนคนนึงเป็นผู้ชายนะคะเขาก็เป็นคนที่หน้าตาดีแล้วก็พูดเก่งมากเลยแล้วก็ชอบพูดที่สาธารณะเป็นคนชอบไปแบบว่ารายงานหรืออะไรเงี้ยแต่ไปที่สาธารณะไปพูดอะไรเงี้ย แล้วมันมีอยู่วันนึงที่แบบว่าพ่อพูดแค่ครั้งเดียวนะพูดว่า ประมาณว่า กล้าแสดงออกกล้าพูดอะไรเงี้ยแบบหุบปากไปน่ารำคาญว่ะแบบ ปัญญาอ่อนไร้สาระโง่งี่เง่าอะไรเงี้ยดูมั่นอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยทำให้เขาเนี่ยเป็นคนขรึมไปเลยจากนั้นแล้วก็ ตอนนั้นเขายังเด็กเนาะ แล้วเขาก็มีปัญหาในการไปบำบัดอะไรเงี้ย ว่าเขาไม่กล้าที่จะกล้าแสดงออกทั้งที่ดั้งเดิมแต่เกิดเนี่ยเขาเป็นคนที่กล้าแสดงออกเล่าร่าเริงใช่ไหม อันเนี้ยเขาก็ต้องไปแก้ตอนโต นะอันนี้คือแค่ครั้งเดียวแล้วก็มีคนที่เป็นแบบเนี้ย ก็คือเยอะ เยอะอยู่แล้ว แล้วถามว่าทำไมถึงต้องมาพูดเรื่องเนี้ย วันเนี้ย คือจะพูดให้ฟังว่า พอคนเราอะหรือว่าคนที่เคยมีแฟนมีเพื่อนสนิทเป็น narcissist อะสัก6เดือน1ปีอะคุณจะรู้ตัวเลยว่า self-esteem คุณต่ำต่ำมาก แล้วก็สูญเสียความรู้สึกจิตใจวิญญาณคุณไป รู้สึกเหมือนเป็นตราบาป รู้สึกละอาย อย่างที่ narcissist ชอบทำอะ gaslighting ทำให้ดูน่าสมเพชน่าละอายที่เกิดมาดูรู้สึกผิดแล้วก็ผิดอีก เพราะเราก็ดึงในสิ่งที่เราไม่ได้เป็น เช่นเราเป็นคนใจเย็นก็ทำให้เราสุดกับแต่ละคำที่ใช้ด่าอะไรเงี้ย เพื่อให้เราแบบออกในเรื่องแย่ๆมา แล้วก็จดจำตัวเองไปอีก เขาเรียกว่าความสัมพันธ์ที่ดีมันจะมีคำหนึ่งนะคะ ความสัมพันธ์ที่ดีในทุกสถานะก็คือว่า เวลาฉันอยู่กับเธอเนี่ย แล้วมันทำให้ฉันอยากเป็นคนดี มันทำให้ฉันรักตัวเองมากขึ้น มันทำให้ฉันชอบตัวเองมากเลยว่ะ ชอบขึ้นไปอีก อันนี้คือความสัมพันธ์ที่ดี แต่ตรงข้ามตั้งแต่ toxic จนไปถึงเป็น narcissist เนี่ย ตรงข้ามอะ เวลาอยู่ใกล้ๆเธออะ เธอทำให้ฉันอะรู้สึกแย่กับตัวเอง ตอนแรกๆอยู่คนเดียวก็ยังดีอยู่ ทุกครั้งที่อยู่ใกล้เนี่ย คือไม่มีความ คือ narcissist จะชอบล้ำ boundary ด้วยการทำให้เรารู้สึกไม่ปลอดภัย ไม่มั่นคง ถูกคุกคาม รู้สึกแบบ อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นสิ่งที่พูดเนี่ย พอว่าพ่อแม่เป็นแบบนี้มาเนี่ย อันนี้น่าจะคลิปจบนะคะ เด็กเนี่ยจะบอกเอฟเฟกต์นะ คนที่หาแฟนแล้วแบบว่าไม่คัดอย่างซีเรียสนะ แล้ววันหนึ่งมีลูกมีอะไรนะ เรื่องไม่จบเป็นโศกอนาฏกรรมของ เขาเรียกว่าอะไรอะ ของวงโคจรคุณอะ วงอะไรนะ วงเครือญาติอะ ยาวเลยนะคะ คราวนี้นี่คือแก้หนักกว่าเดิมนะ แก้ปัญหานะคะ เพราะว่าจากเรื่องที่พูดมาเนี่ย เด็กทุกคนเนี่ย มันมีดี มีโง่ มีอะไรเงี้ย มันไม่มีหรอกค่ะ มันก็เป็นคนธรรมดา มีดี มีแย่ผสมผสมกันไป ซึ่งเด็กในคลิปเนี่ย เขาก็เป็นคนปกติอะ ไม่ได้เรียนเก่งมาก แต่ก็มีจังหวะที่พยายามที่จะ เขารู้ตัวเองนะ ว่าเขาไม่มั่นใจ แล้วเขารู้ตัวเอง เขาพยายามจะหางานหรือทำอะไรอยู่ เนี่ย ก็ต้องเห็นใจแหละ เราจะพูดได้เลยนะคะ เราก็เป็นคนหนึ่งในฐานะเหยื่อของ narcissist ในหลายสถานะความสัมพันธ์มากเลยนะคะ ตั้งแต่เล็กๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรารู้นะคะว่ามันรู้สึกยังไง เพราะฉะนั้นผลนะคะ ต่อลูกของคุณนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณคิดจะอยู่กับ narcissist หรือว่ามี narcissist เอาไว้เป็นเพื่อนสนิทหรือว่าอะไรเงี้ย เขาจะทำลาย self-esteem คุณ แล้วก็คุณวิ่งตามเขาใช่ไหม อารมณ์ดี อารมณ์ร้ายอะไร คุณอยู่ในเกมเขา คุณคือตัวตลกสำหรับเขา แล้วแฟนคุณอะ สมมติคุณมีเพื่อนเป็น narcissist เนี่ย แฟนคุณก็จะได้รับ พ่อแม่คุณก็จะได้รับความ narcissist ได้รับแบบหายนะ เด็ก ที่เจออย่างนี้มาตั้งแต่เด็กเขาจะ self-esteem ต่ำเลือกแฟนที่เป็น narcissist หาผลประโยชน์กับตัวเองได้ง่าย แล้วก็เวลาโดนบูลลี่โดนอะไรทางเน็ตเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันก็สมควรโดนแล้วเพราะพ่อแม่ พอหลายๆคนพูดพ่อแม่ก็เป็น narcissist แฟนก็เป็น narcissist ก็คือคอยด่าว่าโง่ว่าบ้าว่าทำ gaslighting ว่าไม่มีน้ำยา ไม่มีปัญญา ไม่มีวันอย่างงู้นอย่างนี้สาปแช่ง พอเวลาเด็กไปโดนบูลลี่ในเน็ตหรือว่าในโรงเรียน เขาก็เลยเกิดการซึมเศร้าหรือฆ่าตัวตาย เพราะมันมีบุคคลยืนยันคำโกหกเหล่านี้เยอะๆ ทุกคนไม่มีใครเป็นแบบนั้นนะคะ คนปกติให้รู้ไว้นะคะ ตัวของคุณเนี่ยมีคุณค่าตั้งแต่เกิดแล้วนะคะ โอเค ก็จบคลิป 3 ที่เท่านี้นะคะ โอเคค่ะ